โย่สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มีกล่องใหม่เข้ามานะครับ ก็คือกล่อง BATTLE ROYALE นะครับ ก็คือกล่อง เอ็ก ไอ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าในกล่อง เอ็ก ไอ เอ็กซ์ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ BATTLE ROYALE นะฮะ ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ผมก็เล่น BATTLE ชนะมาตาหนึ่งนะ ก็มีกล่องอยู่หนึ่งกล่องนะครับ ก็คือแทนกล่องเขียวๆกล่องเก่านะครับ ก็ในกล่องเนี่ยจะมีของตามนี้เลยนะครับ ก็มี บี เก้าสาม อาร์ นะฮะ K Style Saiga Machete นะครับ มีด เอ็ม ไนน์ นะครับ อาร์ เอ สาม เค ไนน์ หมวกคนโง่นะฮะ ผมเรียกหมวกคนโง่นะ แล้วก็แคลิบิดเกาะเหล็กครับผม อาร์ม ทู เอส วี ดี เอ็ม ซี เอ หนึ่ง แล้วก็ไฮไลท์เลยแบบว่าหลายๆคนก็คงอยากจะได้นะครับ ก็คือ Heavy นั่นเองนะครับนะ ก็มี Heavy แบบสองแบบนะครับ แบบหนึ่งจะเป็นดาบนะครับ ดาบไขว้ อีกแบบหนึ่งจะเป็นเกาะธรรมดานะครับนะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ จะชอบแบบไหนก็อันไหนก็ได้นะ ถ้าเกิดได้นะ Heavy สวยเหมือนกันครับผมนะ ก็สิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยมันก็จะมีมีหมวกอันนี้มี Heavy Heavy ใครๆก็อยากได้อยู่แล้ว มีหมวกอันนี้ อย่างเดียวเลยตอนนี้คืออยากได้หมวกก่อน เอาไว้เล่น battle นะครับ machete ก็ได้ แต่หมวกดีกว่านะครับนะ แล้วก็เกราะเหล็กด้วยก็ดีนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ากล่องนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับนะ มาดูกันเลยดีกว่า เราจะเปิดโชว์สักหนึ่งกล่อง เรามีหนึ่งกล่องนะฮะ ก็ใครเดี๋ยวบอกก่อนใครที่อยากจะได้นะฮะ วิธีการหากล่องนี้ก็คือต้องไปเล่น BATTLE ROYALE ให้ชนะนะครับถึงจะได้กล่องนี้นะครับ ก็คือชนะหนึ่งครั้งได้หนึ่งกล่องนั่นเองนะครับนะ ต้องเล่นได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะ โอเค open เลยดีกว่านะ อืม Heavy ไหม ถ้า Heavy มามีฮาบอกเลย พับ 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 เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ย ไซก้า เอามาทำไมวะเนี่ยแต่ผมก็ยังไม่มีนะไซก้านะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดีว่าในคลังเราเนี่ยมีอะไรมั่งวะ ไซก้า ไม่มี what the fuck ในคลังเราไม่มีไซก้า แล้วกูจะหาได้จากไหนเนี่ย โอ้ มีวิธีครับผม ไม่ยากไม่ยาก ไป Survivor ฮะ ผมว่าน่าจะมีนะ ของผม เดี๋ยว Survivor ตัวกูอยู่ไหนวะ ตัวนี้ โอ้โห ของเต็มเลย ดักฟาร์มมา ตัวนี้ไม่เอา เอาตัวนี้แล้วกันสร้างมาใหม่พอดีนะครับนะ ไซก้า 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 อยู่ไหนไซก้า ผมขออนุญาตหาไซก้าก่อน มึนฮะ ปืน Survivor มันเยอะจัด อ้าว เจอแล้ว โอเค ไป ก็ไปดูใน Survivor ดิ โอ้โห คน คนน่าจะเยอะนะฮะ ผมคิดว่า อือหือ Survivor อยู่ดีๆ คนมาจากไหนเต็มเลยวะ โอเค เราลง Survivor ไปดู โอเคครับ ก็ลงมาในเกมแล้วนะฮะ มาดูไซก้า BATTLE ROYALE เดี๋ยวหน้าตาสีเป็นยังไง อืม สีเหลืองๆคล้ายๆ special นะครับนะ ข้างหลังมีความเงานิดนึงนะครับ แล้วจะมีตัวหนังสือเขียนว่า เอ็ก ไอ เอ็กซ์ อืม ก็ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ก็ว่ามันมันก็ดีกว่า skin อย่างอื่นเหรอวะ ผมว่านะ มันก็โอเคอยู่มั้ง เราเกิดไหนเนี่ย โอ้โห เมืองอะไรวะเนี่ยอย่างไกลเลย ก็ช่างแม่งฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย